สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน เดี๋ยวผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาซ่อมพัดลมตัวนี้กันครับผม นี่ยุทธนาครับผมตัวสีน้ำเงิน ยี่ห้อหยังน้อเนาะอ่านบ่ออกครับผม อ๋อยี่ห้อเพิ่นเขียนไว้ด้านล่างนี่ครับผม Panasonic ครับผม Panasonic อันนี้มันเป็นของ สมนาคุณนะครับผม จับฉลากได้ <laughs> ของร้านครับผม อันนี้เจ้าของเพิ่นแจ้งมาว่า กล่องดำมันห่างว่าซั่น มันมีกล่องดำอยู่บ่พัดลมนี่ มันบ่แม่นเครื่องบินนะครับผม มัน ช่างแสงบ่รับซ่อมเครื่องบินนะครับผมมันบ่แม่นกล่องดำครับผม ผมสันนิษฐานที่เพิ่นเอิ้นว่ากล่องดำนั่นน่าจะเป็น อ่า capacitor ครับผมที่ว่าเป็น สี่เหลี่ยมหน่อยๆดำๆเนาะครับผม capacitor มันเสื่อมว่าซั่นว่า ตัวนี้เป็นพัดลมรีโมทนะครับผมแต่ว่ามันก็สามารถสัมผัสตรงนี้ได้นะครับผม เจ้าของเพิ่นบ่ได้เอารีโมทมาเนาะครับผม อันนี้อีหยังนี่ timer นะครับผม ตัวที่สอง คอชินดีครับผมอ่านบ่ค่อยออกครับผม บ่อ่านหัวละ ไปไปสตาร์ทลองมั้งครับผม timer นี่สตาร์ทบ่ไปแล้วครับผมตัวนี้ก็มิดจีรีครับผม ตัวนี้แล้วมั้งครับผมอ้าวตัวนี้ก็มิดครับผม เอ้าตัวนี้ไปเสียครับผมเนี่ย แต่ว่าอืดๆครับผมมันอืดๆเนาะครับ หมุนช้ามากครับผม หมุนช้ามากพัดได้ก็บ่เย็นครับผมแนวเนี่ย นับรอบได้เลยนี่ครับผม เอา กดอีกทีนึงครับผม เอากดอีกทีนึงดับเนาะครับผม อืม อืมเบอร์สองครับผม เป็นเบอร์สองกันแล้วกันเนาะครับผมตัวนี้ หายไปเลยครับผม อ่ะเอาไหมไหม เอาไหมไหม อืมไป เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สามไปครับผม เอาไปแล้วก็ดับจัดปัดเลยครับผม เป็นอย่างน้อเนาะนะเอากลับมาติดอีกทีนึงครับผม อืม นี่ฮะบ่เข้าใจอ่านระบบการทำงานของตัวนี้เนาะครับผมเพราะว่ามันตั้งเวลาได้เนาะครับผม อ่าเอาไหมครับผม นี่อีหยังนี่ สอง สามอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ครับผมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เอาก็ไว้เลยครับผม อ้าวเริ่มซาแล้วครับผม ตัดได้อีกบ่นะ อันนี้ดับเนาะครับผมเอาหนึ่ง สอง สาม เอาเขากดยาวกันไปครับผมหนึ่ง สอง สามเอาเนี่ย มันดังผู้เดียวมันครับผมตีดยาวเลยครับผม ไปไปแก้ไขอาการครับผมอาการเนี่ย ผมว่า <laughs> มอเตอร์มันน่าจะฝืดครับผมแกนมันน่าจะฝืดนะครับผมตอนนี้ถอดไว้ก่อน ถอดปลั๊กกันครับผม ปิดไฟถอดปลั๊กกันนะครับผม ปลั๊กออก เดี๋ยว เอามานอนลงครับผม นอนลงเอาฝาดากออกครับผมฝา ฝาขอบด้านหลังนะครับผม ฝาขอบมอเตอร์นะครับผม กล่องดำมันห่างขึ้นมา เปิดออกครับผม เปิดแง่ไหนแล้วนะ เนี่ย จัดการเปิดกันครับผม ตัวนี้ออก ที่ล็อกใบเนี่ยเนาะ มันอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย อ้าวหมุนสลับทางครับตัวนั้นครับผม มันก็เป็นงงๆอยู่นะครับผม แกนผมก็ถือว่าฝืดเด้อครับผม แกนก็บ่ฝืดปานใด เดี๋ยว ตัวไอ้ นี่มันติห่างมาเนาะครับผมตัว capacitor เนี่ยเดี๋ยวมาวัดเบิ่งครับผม วัดค่ากันรู้จักครับผมว่ามัน ถอดไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผม เดี๋ยวจัดการ เอาออกครับผม capacitor อยู่นี่ครับผม ผมก็ได้ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตัดออกเลยครับผม คันบ่ตัดมันสิวัดบ่ออกเด้อครับผม คันบ่ตัดมันสิวัดค่าบ่รู้เรื่องนะครับผม เราต้องตัดออก จอยสายออกมาครับผม ตัวนี้นะครับผม อ่านเบิ่งค่ามัน เท่าไหร่นี่ หนึ่งจุดห้าไมโครครับผม นี่ ตรงนี้เนาะ หนึ่งจุดห้าไมโคร ถ้าว่าเราวัดแล้วมันขึ้น หนึ่งจุดสามจุดสี่หรือว่า จุดหกจุดเจ็ดจั่งซี้ก็ได้เด้อครับผม เพราะว่าบวกลบเด้อครับผม หนึ่งจุดห้าไมโครบ่แม่นว่า หนึ่งจุดห้าไมโครบ่แม่นค่าตายตัวเด้อครับผม เป็นค่าบวกลบนะครับผม มีคำว่าบวกลบ เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับผม เดี๋ยวหาแนวมาวัดมันครับผม นี่ใส่โอห์มมิเตอร์ตัวนี้ครับผม ตัวเก่าตัวเดิมเหรอครับผม นี่ครับผม ปรับไปตรงที่ ตรงนี้แล้ว กดไปตรงที่ นี่ครับผม N กับ F เนี่ยเนาะครับผม ตั้งไว้นี่ครับผม ให้พี่น้องเห็นน้ำเนาะ อยากหย่อนแสงนิดนึงนะครับผม อันนี้คาบไปครับผม คาบไปขาใดขาหนึ่งเนาะ แล้วก็ ครับ คือบ่ขึ้นนี่ยัง <laughs> มิดจีรีนั่นครับผม มันคือห่างแล้วจ้ะ โอ้ อันนี้เสียบ บ่ถือหม่องครับผม หนึ่งจุดสี่เก้าครับผม แสดงว่าตัวนี้บ่ได้พังเลยครับผม กล่องดำบ่ได้พัง <laughs> เพิ่นสันนิษฐานว่ากล่องดำห่างว่าซั่น มันบ่ห่างเด้อครับผมนี่ นี่หนึ่งจุดสี่เก้าห้าเลยครับผม เกือบเต็มร้อยแล้วครับผม เหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับหนึ่งจุดห้าแล้วครับผม กล่องดำบ่ได้ห่างครับผม เดี๋ยวไปต่อขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจัดการต่อขึ้นกัน บ่ทันต่อเทียครับผม เดี๋ยวจัดการ จัดการหยอดน้ำมันกันครับผม นี่พระเอกของเรา จวดเข้าไปเลย ตอนที่สองครับผม ด้านหน้าเนาะครับผม อืมเหม็นขนาดน้ำมันอันนี้ แกนเริ่มม่อนแล้วครับผมต้องหันเปิดนิดนึง ไปแนวแล้วครับผม เดี๋ยวผมต่อไอ้ คาปาซิเตอร์เข้าไปแล้วมาทดลองกันครับผม ครับผมหลังจากที่ผมประกอบใบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาทดลอง เปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งครับผม ว่ามันสิติดบ่เนาะครับผม ว่ากล่องดำมันสิห่างบ่เนาะครับผม อ่ะไปกันเลย เบอร์หนึ่งครับผม จวดครับผม ได้การครับผมเย็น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  ตอนที่แรกบ่ค่อยเย็นเนาะครับผม หมุนไว้อีกต่างหากครับผมเบอร์สองครับผม ว่าด่ะโอ้ย จากใจยังปิวมาเนี่ยมัน ได้การครับผมได้การ นานกล่องดำบ่ได้ห่างนะครับผมกล่องดำบ่ได้ห่าง ครับผมสำหรับ คลิป ตรวจซ่อมพัดลมนะครับผมที่เพิ่นสันนิษฐานว่ากล่องดำมันห่างนะครับผมสรุปแล้วว่าบ่ห่างนะครับผม สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมผลปรากฏว่าน่าจะเป็น แกนฝืดครับผมแกนติดนะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ